ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นำเหรียญสวยๆมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญราชาฤกษ์โภคทรัพย์ของหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธนะครับออกวัดสระแก้วปี 2521 เป็นเนื้อทองแดงครับเดี๋ยวเราไปชมกันที่องค์พระเลยนะครับนะ อันดับแรกก็เหมือนเดิมครับวิธีดูเหรียญนะครับง่ายๆนะครับผมก็จะย้ำเตือนไปในทุกๆคลิปนะครับว่าวิธีการดูของผมเนี่ยไม่ได้มีเทคนิคอะไรซับซ้อนนะครับก็ดูเป็นงานศิลปะที่ผมทำเนี่ยเป็นงานศิลปะล้วนๆนะครับก็เนี่ยผมจิ้มมาจากรูหูพี่ๆเห็นไหมว่าจะได้พอดีเลยนะครับเนี่ยจิ้มมากับกลางรูเจาะเห็นไหมพี่ๆเพื่อนๆจะได้ซ้ายขวาพอดีเป๊ะๆเลยนะครับเป๊ะๆเลยนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับหน้าได้นะครับเราไปดูหลัง พลิกหลังมาครับก็เหมือนกันครับทำลักษณะเดียวกันครับเนี่ย ก็จิ้มมาจากหูหลังเนี่ยจิ้มมาจากศูนย์กลางหูหลังพี่ๆเห็นไหมว่ามันจะได้ครับได้แทบจะทุกเหรียญที่ผมเอามาให้พี่ๆเพื่อนได้ชมเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยกลางหูหลังครับเราก็จะได้ balance ซ้ายขวาเลยเป๊ะๆเลยเห็นไหมถุงเงินเนี่ยตรงกลางเป๊ะๆเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจิ้มคาดเนี่ยเห็นไหม เป๊ะๆเลยนะครับเนี่ย center ได้แล้วคราวนี้ดูอะไรครับคราวนี้ก็เหมือนเดิมผมก็จะย้ำเตือนไปทุกเหรียญทุกเหรียญนะครับเพื่อให้พี่ๆเพื่อนได้พอดูผมบ่อยๆแล้วพี่เพื่อนก็จะคุ้นชินนะครับนะก็คุ้นชินวิธีการผมนะผมก็ต้องบอกทุกครั้งนะครับก็ต้องตัดให้ตรงกรอบ เขามีกรอบให้ตัดก็ต้องตัดให้ตรงกรอบจริงไหม ไม่มีการตัดล้นตัดเกินนะครับตัดเกินนี่ผิด หลักเลยนะครับ ตัดแหว่งเข้าไปก็ผิดหลักนะครับตัดเกินออกมาก็ผิดหลักเขามีกรอบให้ตัดก็ต้องตัดให้ตรงกรอบนะครับเพราะว่าบล็อกตัดตัวตัดมันเป็นเขาทำมาพอดีนะครับเขาทำมาพอดีนะครับพี่เพื่อนนึกออกไหมพี่เพื่อนนึกออกไหม ง่ายๆครับเพราะว่าตัวตัดเขาทำมาพอดีนะครับเขาทำพอดีกับเหรียญเลย นะ แล้วก็ ด้านหลังเหมือนกันครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับหน้าได้หลังก็ต้องได้ครับนะ หน้าได้หลังก็ต้องได้มันจะมีบางเหรียญนะครับที่อาจจะข้างนี้ใหญ่กว่าข้างนี้เล็กกว่าเป็นไปได้เพราะหน้าเนี่ยหน้าบังคับไงคือหน้าได้ปุ๊บหลังก็จะไปตามถูกไหมเพราะว่าบังคับด้านหน้านะครับนะ ผิดพลาดได้คือหมายถึงว่า ข้างนี้ใหญ่กว่าข้างนี้เล็กกว่า นิดหน่อยเป็นไปได้ครับแต่ถ้าข้างนี้ใหญ่ไปเลยแล้วข้างนี้แม่งหายไปเลยเนี่ยผิดนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับนะต้องสมบูรณ์นะครับก็คือสมบูรณ์แต่อาจจะเท่ากันเป๊ะๆไหมอันนี้ พิจารณาเอาเลยครับพี่พิจารณาเอาเลยนะครับนิดนิดหน่อยๆครับบางที หน้าได้หลังก็ต้องมีบ้างครับนิดนึงบางทีมันนิดเดียวเพราะว่าเขาเป็นตัวตัดเขาตัดมานะครับนะ เราไปดูหูหลังครับจุดสำคัญนะครับจุดสำคัญนะครับจุดตายนะครับจุดตายของเหรียญนะครับ ก็พี่เพื่อนดูครับเนี่ยเห็นไหมจะต้องเรียบเนียนทุกเหรียญนะครับจะต้องไม่มีรอยขุดรอยแกะรอยเการอยคัตเตอร์รอยแบบจะมาเป็นเส้นๆเป็นแบบปาดออกไปก็ไม่ได้นะครับแล้วหูหลังเนี่ย basic เจาะปิ้นตั้งนี่ basic อย่าให้เป็นเนินภูเขาขึ้นไปนะครับอย่าให้เป็นภูเขาขึ้นไปนะครับโอเค แล้วก็ด้านบนเหมือนเดิมครับตัดพับลงมาปกตินะครับปกตินะครับปกติของเหรียญ แล้วเรียบของผมก็คือหมายถึงว่าต้องเรียบทั้งหมด คือเรียบไปเลยครับเรียบเนี่ยรอบวงเส้นรอบวงไปถึงหูบนนะครับต้องเรียบยาวไปเลย ยาวขึ้นไป ทั้งหมดต้องเรียบเนียนนะครับทั้งหมดต้องเรียบเนียนนะครับได้นะครับคราวนี้เราได้แล้ว center เราได้ขอบตัด เราได้หูหลังนะครับ คราวนี้เราก็ไปดูลักษณะขององค์พระนะเหงื่อมือผมแตกหน่อยนะครับ เราไปดูลักษณะขององค์พระก็จะเป็น หลวงพ่อคูณนะครับหันหน้าหันข้างนะครับแล้วก็จะเขียนด้านนี้ว่าหลวงพ่อคูณด้านหลังก็แล้วก็ปริสุทโธนะครับนะ แล้วก็จะเป็น เส้นอย่างเงี้ยนะครับนะโอเคแล้วก็ไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าวางศิลาฤกษ์กุฏินะครับวัดสระแก้ว เมืองนครราชสีมานะครับแล้วก็รุ่นราชาฤกษ์โภคทรัพย์ วันที่17มีนา21นะครับแล้วก็เป็นอักขระนะครับ เราได้ลักษณะของเหรียญเรียบร้อยครับคราวนี้เราก็ไปดูกันที่องค์พระนะครับ ซูมเข้าไปครับ พี่ๆเพื่อนก็จะเห็นนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปในทุกเหรียญนะครับว่า มิติจะมาเต็มคำว่ามิติมาเต็มก็พี่ๆเพื่อนก็ดูเลยครับเนี่ยเห็นไหม ซึ่งมันต่างกับเหรียญถอดนะครับมันต่างกับเหรียญถอดเหรียญถอดจะไม่มีลักษณะพวกนี้ครับเนี่ย เหรียญถอดจะไม่มีลักษณะพวกนี้การดออิ่งแรงเงานะครับเนี่ยพี่ๆเพื่อนเห็นไหมบนเกศาบนหน้าบนตานะครับเดี๋ยวผมลองกล้องอันนี้เหรียญมันเล็กพอซูมเข้าไปไม่เห็นนะครับ อาจจะต้องลงกล้องเนี่ยพี่เพื่อนเห็นไหม เห็นรอยแกะรอยเกาไหมครับเนี่ยบริเวณทุกบริเวณทั่วบริเวณทั้งหมดนะครับ จะต้องมิติจะต้องมาเต็มนะครับไม่ได้เป็นแค่หน้าหลวงพ่อเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นแค่หน้าหลวงพ่อแล้วก็จะเป็นโลหะถ้าเราลักษณะของเหรียญถอดก็คือส่องไปก็จะเห็นเป็นพื้นโลหะเลย พื้นโลหะเลยครับอันนี้แต่ว่าเหรียญแท้ที่ดีเนี่ยจะต้องส่องไปแล้วเห็นมิติการแกะการเกาเพราะเขาใช้เป็นบล็อกสดนะครับบล็อกมือ ขีดอยู่บนเหล็กอะครับนะมันจะต้องเห็นมิติทุกอย่างนะครับที่ช่างเขาได้แกะได้เกาทุกจุดทุกส่วนนะครับนะ จะต้องเป็นบริเวณต้องเป็นชัดเจนแบบนี้นะครับนะเนี่ยจะต้องมีรอยแกะรอยเกานะ ของแท้นี่ดูง่ายครับนะเนี่ยส่องปึ๊กเดียวก็รู้แล้วครับดูเอาง่ายๆที่ผมบอกสามอย่างเรื่องต้นนะครับ แล้วก็มาดูเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยครับจบเลยเหรียญโบราณดูได้ทุกเหรียญครับนะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ดูได้หมดนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ลืมบอกไปว่าเหรียญจะเป็นพื้นแอ่งกระทะลงไปนะครับ จะเป็นแอ่งกระทะลงไปเล็กๆนะครับแล้วก็เนี่ยก็จะมีรอยเห็นไหม จะมี กระแสการปั๊มออกไปนะครับแล้วก็ตัวหนังสือก็จะเป็นแท่งๆอย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือก็จะคมชัดนะครับคมชัดนะครับ เห็นไหมแล้วเนี่ยสำคัญเลยนะครับสำคัญตัวหลวงพ่อเนี่ยครับถ้าเหรียญผมเอามาให้โนชมไปแล้วนะครับเหรียญที่ เหรียญเก๊ที่มันไม่มีมิติก็อย่างเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับนะคือส่องไปเราก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ คือเราจะเห็นเป็นเนื้อโลหะธรรมดาอย่างนี้แต่อันนี้พี่เพื่อนเห็นไหมว่าต่างกันเห็นไหม มันต่างกันครับมันต่างกันระหว่างพื้นโลหะธรรมดากับจุดที่เราได้แกะเกาครับเนี่ยพี่เพื่อนเห็นไหม มันต่างกันครับมันต่างกันนี่มันต่างกันครับตำหนิจุดไม่มีนะครับพี่ตำหนิจุดไม่มีนะครับตำหนิจุดไม่มีนะครับเหมือนเดิมนะครับเหรียญผมไม่มีตำหนิจุดนะครับ ไม่มีนะครับนะขอบข้างไม่ต้องไปดูครับขอบตัดไม่ต้องไปดูครับ ไม่มีครับไม่มีครับ แล้วเราก็มาดูครับเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ต้องคมชัดเลยเนี่ยพวกบ่าพวกนี้ห้ามล้มห้ามตื้นนะครับห้ามแบลงไปนะครับหมายถึงว่าห้ามสมูทลงไปครับหมายถึงว่ามันจะปื๊ดลงไปอ่ะอันนี้มันต้องตั้งเป็นชันเป็นขอบปิ้นตั้งขึ้นอย่างนี้ครับต้องตั้งขึ้นทั้งหมดแล้วตัวหนังสือก็คมชัดนะไม่มีการล้มการเบลอนะครับต้องคมชัดคมชัดคือพูดง่ายๆ ต้องสวยงามและเรียบร้อยครับของแท้ต้องสวยงามและเรียบร้อยคือถ้ามันผิดพลาดไปเนี่ยแสดงว่าเราต้องคิดเลยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็น เพราะอะไรนะครับเราต้องตั้งคำถามครับนะตั้งคำถามกับตัวเหรียญนะครับว่าเอ๊ะเพราะมันเป็นเพราะอะไรนะครับ เหรียญเนี่ยผมมีเยอะแล้วก็ หลายเหรียญก็ทำได้ดีมากๆนะครับทำได้ดีมากๆแต่ส่วนตัวผมพอมันมีตำหนิเนี่ย ผมจะมีคำถามในใจเลยว่าเอ๊ะทำไมนะครับแล้วก็พอเรามานั่งพิจารณาดีๆเราก็จะเข้าใจอ๋อมันถอดแบบนี้วิธีการสร้างมันวิธีการทำมันไม่ใช่ครับคือมันทำได้เหมือนจริงๆนะครับเหมือนมากๆก็มีนะครับแต่ ก็จะมีจุดให้เราได้สังเกตนะครับว่ามันแท้มันปลอมมันต่างกันยังไงนะครับนะ อันนี้ก็เป็นเหรียญ ราชาโภคทรัพย์นะครับหลวงพ่อคูณนะครับนะเขาสร้างในงานวางศิลาฤกษ์กุฏินะครับมีเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงเนื้อแต่ข้อมูลไอ้พวกรายละเอียดไอ้จำนวนการสร้างเนี่ยนะ เราก็มั่นใจไม่ได้นะครับเพราะว่าการจดลงไป ในการบันทึกเนี่ยบางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปได้แต่ว่าที่ผมเอามาก็มีเป็นเนื้อเงิน200เหรียญแล้วก็เนื้อทองแดง 5,000 เหรียญแต่อันนี้เราก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับนะแต่ส่วนตัวผมก็เนี่ยคือที่ผมเอามานำให้ดูทุกวันทุกวันก็อยากให้พี่ได้คุ้นชินนะครับว่า เนี่ยมันมีจริงๆครับพี่มันต่างกันจริงๆนะครับเหรียญปลอมกับเหรียญจริงนะครับมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับนะ คือมองมาเนี่ยคือมองเผินๆก็คือ ก็มือก็ใช่แต่พอถ้าเราเจาะลึกลงไปมันไม่ใช่ครับพี่คือมันจะมีลักษณะเหรียญถอดอย่างที่ผมได้อธิบายก็ถอดอย่างเงี้ยมันจะเหมือนจริงมันก็คือภาพพิมพ์แต่อย่างนี้ก็คือภาพ สีน้ำมันนะพี่เพื่อนนะ อยากให้พี่เพื่อนได้ดูและความคุ้นชินนะครับนะ ที่ผมบอกทุกครั้งทำไมผมต้องทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมซ้ำๆย้ำๆนะครับเพราะว่าคือผมอยากให้พี่เพื่อนได้คุ้นชินนะครับคือคุ้นชินแล้วก็เอาวิธีการที่ผม ได้ทำเนี่ยลองไปทำดูนะครับแล้วก็เราก็จะวิเคราะห์ได้ว่าเหรียญมันเป็นยังไงนะครับนะและไอ้เหรียญที่ไม่มีต้ามีตาในตลาดที่เอามาขายกันนะครับมันไม่ใช่หรอกครับพี่เพื่อนเพราะว่ามันเป็นเหรียญบล็อกสดนะครับเหรียญบล็อกสดยังไงความธรรมชาติของบล็อกสดมันก็จะมีให้เห็นนะครับ คือไม่ใช่ ไม่มีหน้าก็จะไม่มีหน้าเหมือนกันหมดนะครับมันไม่ใช่นะครับพี่ๆเพื่อนนะเหรียญเนี่ย เขาทำมาเนี่ยสวยทุกเหรียญนะครับพี่เพียงแต่ว่า ถ้าเหรียญมันใช้ตามกาลเวลาไปแล้วมันเสียหายไปตามกาลเวลาเลอะเลือนไปบ้างบางอย่างความเรียบร้อยก็ต้องมีให้เห็นหรือว่าถ้าเหรียญในลักษณะ ที่ไม่ได้เป็นเหมือนกันหมายถึงว่า เลือนนิดหน่อยแล้วก็ต้องเห็นแต่ถ้ามันเลือนเหมือนกันหมดทุกทั้งตลาดเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่นะครับพี่ นะพี่เพื่อนนะอย่างหลวงพ่อพรหมปี16เนี่ยนะ ผมมั่นใจ 1,000,000% ว่า ของผมมันจะต้องเป็นลักษณะนั้นนะครับคือไม่ได้ไม่ใช่ไม่มีหน้ามีตากันทั้งตลาดแบบนั้นนะครับนะแล้วทำไมมันแปลกตรงที่ว่าของผมมีหน้ามีตาแล้วตรงเท้าก็มีด้วยมีเท้าด้วยแล้วของผมคมชัดทั้งหมดนะครับซึ่งไม่ต้องไปดูเม็ดถั่วเม็ดงาเลยนะครับมันคนละเรื่องเลยนะครับพี่ๆเพื่อนนะ ก็อยากให้พี่เพื่อนได้ชมแล้วก็ลองใช้ดุลพินิจดูนะครับว่าไอ้ที่ผมบอกผมเอามานำเสนอเนี่ยว่ามันโอเคไหมนะครับพี่ๆเพื่อนนะแล้ว ผมอยากให้คุ้นชินนะครับกับวิธีการที่ผมได้ทำ 3-4 อย่างเบื้องต้นนะครับ center ขอบตัดหูหลังนะครับ แล้วก็มาดู ชิ้นงานครับว่าการแกะบล็อกสดไหมและโลหะรมดำเป็นยังไงนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ครับเหรียญราชาฤกษ์โภคทรัพย์หลวงพ่อคูณนะครับมีราคาเหมือนกันมั้งครับนะเพราะว่าเขาน่าจะเล่นหานะครับหลวงพ่อคูณนะครับนะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวขอพรหลวงพ่อก่อนครับก็เหมือนเดิมครับ ก็ขอพรหลวงพ่อนะครับให้พี่ๆเพื่อนและตัวผมนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดให้สมหวังสมความปรารถนานะครับให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ